โดนแล้วสพฐ.สั่งย้ายครูลงโทษนักเรียนให้ลุกนั่ง แปดร้อย ครั้งจนเดินไม่ได้ ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงทำโทษเกินเหตุข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่สพฐ.ได้เปิดเผยว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์กรณีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรีถูกครูลงโทษให้ลุกนั่ง แปดร้อย ครั้งนั้นสพฐ.ได้มอบหมายให้คณะทำงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยทันทีล่าสุดสพม.ลพบุรีต้นสังกัดของโรงเรียนดังกล่าวตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าได้มีการลงโทษจริงจึงได้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงและมีคำสั่งให้ข้าราชการครูดังกล่าวมาปฏิบัติราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่เป็นการชั่วคราวจนกว่ากระบวนการสืบสวนจะแล้วเสร็จโดยจะรวบรวมข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้านครบถ้วนและให้คณะกรรมการรายงานมายังสพฐ.โดยเร็วเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ทั้งนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสพฐ.ไม่ได้นิ่งนอนใจได้สั่งการให้ตรวจสอบอย่างเร่งด่วนให้ได้ข้อสรุปภายในเจ็ดวันและจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยกำชับเขตพื้นที่ให้ดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริงโดยให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียมพร้อมทั้งกำชับโรงเรียนทุกแห่งว่าหากมีการลงโทษนักเรียนเกิดขึ้นให้ครูปฏิบัติตามแนวปฏิบัติว่าด้วยการลงโทษนักเรียนหรือนักศึกษาอย่างเหมาะสมโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนทั้งทางด้านสภาพร่างกายและจิตใจเป็นสำคัญขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ